จ๊ะเอ๋ <laughs> สวัสดีจ้ะเพื่อนๆ พี่น้อง ชาว FC ทั้งหลาย มา ยายซีซีสิพาไปเที่ยวทะเลมื้อนี้ อากาศดี กินข้าวแล้วก็เลยย่างออกข้างนอกจักหน่อยจ้ะเพื่อนๆ มื้อสิทำงานแล้วก็เลยพาเพื่อนไปชมทะเลก่อนสิทำงานจ้ะ ไป ไปนำกันเลย ไปนำกันเลยจ้ะ นี่เพิ่งเดินออกจากบ้านมา เห็นบ่ บ้านยายซีซีอยู่เลาะใกล้โบสถ์พุ้นล่ะ เห็นบ่ เห็นโบสถ์แท้ๆ อยู่บ่ บ้านยายซีซีอยู่พุ้น ไปนำกันเลยจ้ะ ตามไปเลย ตามไปเลย ใครอยากรู้ต้องตามไปดูนะจ๊ะ ไปกันจ้ะ ตามไป ตามไป ปูน เดินไปจ้ะ มื้อนี้วันอาทิตย์บ่มีคนจ้ะพี่น้อง เดินไปหารถ รถยายซีจอดอยู่ปาร์คกิ้งอยู่ทางปูนจ้ะ ไป ตามไปจ้ะ ตามไป เพื่อนๆ เห็นรถยายซีซีบ่ ยายซีซีบ่ออกบ้านตั้งแต่วันศุกร์ที่แล้ว แต่ไปฮับลูกสาวผัวพี่น้อง ยังบ่ <laughs> โอ้ ยังอยู่ ยังอยู่ นี่ อีขาวน้อย จอดอยู่นี่จ้ะ ยังอยู่ อาทิตย์หนึ่งบ่ย้ายเพิ่นจ้ะ ไปเพื่อนๆ ขับรถก่อนเด้อ <laughs> ถึงทะเลจังเบิ่งกันจ้ะ ไป ตามไปจ้ะ มาถึงทะเลแล้วจ้ะพี่น้อง เพื่อนๆ จ้า มาถึงทะเลแล้ว คนเยอะมากเลยจ้ะ คนเยอะมากเลย อู้น ทะเล เบิ่งดูพี่น้อง มื้อนี้ลมบ่แฮงจ้ะ เห็นปะ ลมบ่หลาย ลมไม่เยอะเลยจ้ะ นิดๆ พุ้น เห็นบ่เพื่อนๆ พามาชมวิวเด้อมื้อนี้ เห็นบ่ ก่อนจะไปทำงานนะจ๊ะ เบิ่งดูพุ้นล่ะ เห็นบ่ เรือ เห็นเรือใบบ่จ๊ะ พู้น เห็นบ่ เห็นบ่ เรือใบ เห็นไหม สวยบ่จ๊ะ สวยบ่ สวยงามมากเลย แม่นบ่ นี่ พาชมวิวสวยๆ เลยนะคะ ก่อนจะไปทำงาน พาเพื่อนชมวิวก่อนค่ะ เห็นบ่เพื่อนๆ น่าเที่ยวบ่ คนมาเล่นน้ำทะเล พาลูกพาเต้ามาเล่นจ้ะ ยายซีซีสิพาไปเดินเอาอันเท้าจุ่มน้ำก่อนเนาะเพื่อนๆ เนาะ ปีครั้งแรกของปี แม่นบ่ เอาโชคเอาชัย <laughs> เอาโชคเอาชัยเนาะจ้ะเพื่อนๆ เนาะ ว่าคนโสดต้องสู้งาน แม่นบ่จ้ะเพื่อนๆ ให้กำลังใจแหน่เด้อ ให้กำลังใจยายซีซีแหน่เด้อ สู้ๆ ไปด้วยกันเด้อ อย่าทิ้งยายซีซีเด้อจ้ะเด้อ นี่บ่ พาเที่ยวน้ำทะเล โอ้ย งามคือหยังนี่ เห็นบ่ หาดนี่แหละจ้ะ ยายซีซีมาประจำเลยทุกปีเลยจ้ะ หาดนี่แหละ นี่ทางลงทะเลจ้ะเพื่อนๆ บันไดทางลงจ้ะ เห็นบ่ ไป เดินลงไปกันเลย ยายซีซีสิพาเอาเท้าไปจุ่มน้ำเด้อจ้ะ ให้มันสดชื่นมื้อนี้ไป นี่หม่องนี้ก็เป็นจุดชมวิวจ้ะพี่น้อง เพื่อนๆ จ้ะ เห็นบ่ จุดชมวิวจ้ะ นี่หม่องให้ชมวิวเลย เห็นไหม สวยๆ เลยจ้า เห็นบ่จ้ะ เห็นบ่ วิวเห็นบ่ เบิ่งคนนอนพี่น้อง ฝรั่งมานอนตากแดดเป็นแก่โคกแล้วจ้ะ เห็นบ่ บ่จ้ะ วิวสวยๆ เลย เห็นบ่เพื่อนๆ ฝรั่งเศสจ้ะ แถวภาคใต้จ้ะ ฝั่งนั่นก็สิเป็นบ้านดอนเด้อพี่น้อง ฝั่งทางนั้นก็สิเป็นบ้านดอนจ้ะ เห็นบ่ ที่ยายซีซีมา พามาเบิ่งเที่ยวก่อนนะ เห็นบ่ เห็นบ่จ้ะ เขตพุ้นก็สิเป็นเกาะอีกเกาะหนึ่งเด้อจ้ะพี่น้อง เกาะอีกเกาะหนึ่งจ้ะ อินเดอร์เบนดอกจ้ะ ทางพุ้น เห็นบ่ เห็นบ่ ยายซีซีสิให้เบิ่ง ทางพุ้นจ้ะ พามาชมวิวสวยๆ เลยจ้ะพี่น้องเด้อ เห็นบ่ เห็นบ่จ้า นี่แหละยายซีซีมายามใดก็สิมาแต่มุมนี่แหละจ้ะ นี่ทางนี้สวยๆ ทั้งนั้นเลย นี่น้ำใสๆ เลยจ้ะ เห็นบ่ คนพุ้นเขาไปล่องเรือก็มี เห็นบ่ เห็นบ่จ้ะ เห็นบ่ งามบ่ <laughs> ยายซีซีพาชมวิวสวยๆ เด้อมื้อนี้ งามบ่ ก่อนหน้าฮ้อนจ้ะ ก่อนหน้าฮ้อน งามบ่ งามบ่ สวยๆ เลยนะจ๊ะ งามบ่พี่น้อง ฝากติดตามยายซีซีไว้ในเด้อจ้ะ สิพาเที่ยวงามๆ สิล่ะ เห็นบ่ เห็นบ่ เห็นบ่จ้ะ เห็นไหมเอ่ย วิวสวยๆ ยายซีซี ยายซีซีถอดรองเท้าก่อนเด้อพี่น้อง เดี๋ยวสิเอาตีนไปจุ่มน้ำ มันสิได้นอนหลับดีๆ จ้ะ ถอดก่อนเด้อ นี่จ้ะ ถอดออกมาแล้ว เราไปกันเลย <laughs> ไปพี่น้อง เดินเลยจ้ะ เดินเลย เย็นเจี๊ยบเลยพี่น้องจ้า ว้าย <laughs> เย็น <laughs> เย็น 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 ป๊าด <laughs> เย็นขนาด เย็นเจี๊ยบเลยจ้ะ โอ้โห เย็น แต่มีแฮงจ้ะพี่น้อง เย็นเจี๊ยบเลย เห็นบ่ เย็นเจี๊ยบเลยจ้ะ เย็นเจี๊ยบเลย เห็นบ่ เย็นเจี๊ยบเลย เย็นเจี๊ยบเลย นี่แหละพี่น้อง คนโสดเฮ็ดหยังก็ได้แม่นบ่ บ่ยากนำไผ <laughs> อยากไปใดก็ได้ไป มีรถคันหนึ่งเป็นเพื่อนคู่ใจก็ไปได้แล้วจ้ะพี่น้อง บ่ ต้องมีผัวกวนใจ <laughs> ใช่ไหม <laughs> หากินด้วยลำแข้งเจ้าของจ้ะพี่น้องจ้ะ ลำแข้งน้อยๆ ของดิฉันนี่แหละ มาให้กำลังใจกันเด้อเพื่อนๆ เด้อ อู้ น้ำใสดีดีพี่น้อง <laughs> โอ้ย เย็น โอ้ย คลื่นมาเบิ่ง คลื่นมันมาพี่น้องจ้า มา โอ้ พูดละ คลื่นมันมาจ้ะ คลื่นมันมา เย็นเจี๊ยบเลย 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 บ่ อู้ เห็นบ่ วันแรกของปีนะจ๊ะ ยายซีซีพาเอาเท้ามาลงน้ำทะเล พี่น้องฮู้บ่ว่าน้ำทะเลนี่มีประโยชน์เด้จ้ะ มีประโยชน์มากเลย แบบว่าเฮ็ดให้ดูดสิ่งที่บ่ดีของเสียในร่างกายเฮาออกจากร่างกายเด้อจ้ะพี่น้อง ฮู้บ่ นี่ล่ะ เฮ็ดให้เฮาสุขภาพดี นอนหลับดีจ้ะ นี่ทรายมันสิดูดไฟ ไฟอันที่อยู่ในร่างกายเฮาน่ะออกพี่น้อง ที่เฮ็ดให้ร่างกายเฮาเย็นสบายจ้ะ บ่มีไฟอัน ไฟอะเล็กทริก อะเล็กทริก บ้านเฮาก็คือแบบไฟเวลาเฮาอันไปถืกอีหยังมันสิดังชอกแชกชอกแชกนะพี่น้องเคยเป็นบ่ เคยเป็นบ่จ้ะ ยายซีซีเคยเป็นอยู่เด้ แต่ว่าคันเฮาเอาอันเท้าเย็นน้ำมาย่างทรายหรือน้ำทะเลนี่สิดีมากเลยจ้ะ เพื่อนๆ ลองเฮ็ดเบิ่งเด้อ สิเฮ็ดให้เฮานอนหลับดี ผ่อนคลายมากเลยจ้ะ นอนหลับดี นี่ อย่างน้อยๆ เฮาเอาอันเท้าเปล่าเฮาเนี่ยไปแช่ดินไว้เด้อจ้ะ แช่ดินทรายไว้จักอย่างน้อย 15 นาทีเด้อจ้ะเพื่อนๆ 15 นาทีสิเฮ็ดให้เฮา ร่างกายเฮาสิอ่อน สิบ่ฮ้อนนะจ้ะ สิบ่ฮ้อน สิให้เฮานอนหลับดี นี่ล่ะ ทรายมันสิดูดไฟออกจากร่างกายของเฮาจ้ะเพื่อนๆ นี่คือความรู้ดีๆ เด้อจ้ะ ยายซีซีมาบอกเพื่อนๆ จ้ะ นี่ มีเวลาก็ไปย่างอยู่ป่าหญ้าก็ได้จ้ะ ป่าหญ้าก็ได้ ป่าหญ้าจักอย่างน้อยๆ 5 นาทีดีที่สุดจ้ะ 15 นาทีดีที่สุด ไปย่างไปยืนเล่นเท้าเปล่าเด้อจ้ะเด้อเพื่อนๆ เด้อ ไปลองเฮ็ดเบิ่ง แล้วก็เฮาสิรู้สึกว่ายามคืนมาเฮานอนหลับดีมากเลยจ้ะ นี่ล่ะ นี่ยายซีซีหน้าฮ้อนนี่ โอ้ย เลิกงานมาเมื่อยๆ มาลงน้ำพี่น้องเอ้ย มีแฮงหลายเด้อ มีแฮงหลาย มีความสุขจ้ะ เห็นบ่ ยายซีซีถึงว่าสิบ่มีผัวยายซีก็มีความสุขอยู่จ้ะ เห็นบ่ เลิกงานมาก็มาทะเล มาลอยน้ำ มาว่ายน้ำ ก็เฮ็ดให้เฮาออกกำลังกายดีมากเลยจ้ะเพื่อนๆ บ่ น่าเที่ยวเด้อจ้ะ เห็นบ่ ฝรั่งเขามานอนตากแดดอยู่นี่ เห็นบ่ นี่ยายซีซีมาตากแดด ย่างอยู่ทะเลจ้ะ นั่งเว้ากับเพื่อนๆ ก่อนจ้ะ บ่ นั่งเว้ากับชมวิวไปนำเนาะเพื่อนๆ เนาะ มีหยังก็มาเล่าสู่กันฟังเด้อจ้ะเพื่อนๆ ยายซีซีก็ตามเดิมจ้ะ พามาทะเล บอกคน ชมวิวทะเลสวยๆ สวยๆ เลยจ้ะ มาเอาวิตามินดี มาเอาวิตามินดีนำฝรั่งเนาะพี่น้องเนาะ อู้ น้ำเย็นดีมากเลยจ้ะ เย็นดีมากเลย เห็นบ่ เอาความขมขื่นมาทิ้งทะเล <laughs> แม่นบ่พี่น้อง อันใดบ่ดีก็ให้มันถิ่มไปจากจ้ะเนาะ นี่ ถิ่มลงไปในทะเลเลย อู้ มีแฮงพี่น้อง ย่างผ่าน้ำมันหันเย็นสวยสวย มีแฮง มีแฮง เห็นบ่ พวกเจ้าอยู่นำบ้านนอกหรือว่าอยู่ในอันอพาร์ตเมนต์ บ่ได้ออกไปทางใด ยายซีซีเที่ยวเพื่อเด้อจ้ะเด้อ ยายซีซีเที่ยวเพื่อจ้ะ บ่ ความสุขเล็กน้อย เล็กๆ น้อยๆ จ้ะ ที่เฮาหาได้จ้ะเพื่อนๆ น่ะ มีความสุขเด้อพี่น้อง พอได้มาทะเลสิ มันสิเย็นสบาย เห็นบ่ ฟ้าก็แดงตาม มีเมฆนำเป็นบางส่วน แต่ก็อากาศดีมากเลยจ้ะ นี่ล่ะ หม่องทะเลยายซีซีมักมา อู้ เย็นมีแฮงพี่น้องเอ้ย เย็นตีนสวยสวย เบิ่งดูก่อน เบิ่งดู งามบ่ ชมยาวๆ ไปเลยจ้ะ ยายซีซีบ่ได้ไปไกลดอกจ้ะ ขี้คร้านขับรถ นำมื้อนี้ก็ดีคือกันล่ะ ก็ได้เปิดหูเปิดตาแม่นบ่พี่น้องเนาะ บ่ บ่ ตาเว็น อาทิตย์โน่น เดี๋ยวเห็นบ่ พระอาทิตย์ทางพุ้นจ้ะ อากาศดีมากเลย พาเพื่อนๆ มาชมทะเลก่อนจะไปเฮ็ดงานมื้ออื่น วันแรกของปีมาทะเลจ้ะ วันแรกเท้ามาลงน้ำ มื้อแลงนอนหลับดีปานหยังมื้อแลง ฝรั่งก็สะออนเด้พี่น้อง ฝรั่งเพิ่นก็มักแสงแดดจ้ะ พี่น้องเห็นบ่ เต็มอยู่พุ้น เห็นบ่ ทางพุ้นก็เต็ม นี่ขนาดว่าอันหน้าเดือน สิ้นเดือนกุมภาเนาะ สิ้นเดือนวันแห่งความรักจ้ะพี่น้องจ้ะ 28 กุมภา ฝรั่งก็มานอนตากแดด เต็มอากาศจ้ะ เห็นบ่ เห็นบ่จ้ะ เพราะว่าเพิ่นอยู่บ้านหลาย เพิ่นนั่นอึดอัดเนาะพี่น้องเนาะ อยู่แต่บ้านบ่ได้ไปไหน เพราะอากาศแดดออกแน่ เพิ่นก็ออกมาข้างนอกแล้วจ้ะ คือเฮานี่ล่ะ ได้ไปข้างนอกก็ดี เห็นบ่ เบิ่งบ่ อันพะเยนั่นอยู่ประเทศเรือเขียวๆ อยู่พุ้น เห็นบ่ บ่จ้ะ ดูสิ เห็นบ่ โอ้ เรือเขียวๆ อยู่พุ้นจ้ะ เห็นบ่ โอ้ น่ะ เห็นบ่ ดูดูดู เห็นบ่ บ่จ้ะ น่าเที่ยวเด้อพี่น้อง เป็นสระว่ายน้ำของยายซีซีเลยจ้ะ <laughs> นี่แหละสระว่ายน้ำส่วนตัวของยายซีซี ไม่ต้องเสียค่าจ้าง ค่าบริหาร ค่าทำความสะอาด <laughs> เลิกงานมาฮ้อนๆ มาโตนจุ่มเว้ย ครึ่งชั่วโมงหรือชั่วโมงหนึ่งมีแฮงกลับไปบ้านเย็นซวยๆ พี่น้องเอ้ย นี่แหละสระว่ายน้ำยายซีซีนั่น มีแฮงคันได้ลงน้ำทะเลนะ ปันปลาได้นะ ปันหยังวะ ปันปลาได้น้ำล่ะ <laughs> หาวดองๆ พี่น้อง มีแฮงหลาย นี่แหละจ้ะ ชีวิตยายซีซี คุณแม่เลี้ยงเดี่ยว พาเพื่อนๆ ชม จ้าบ่ ยายซีซีพาเที่ยวจ้าบ่ ส่ำนี้ล่ะจ้ะเนาะ จั่งใดก็ฝากเพื่อนๆ ฮักยายซีซีค่ะ ขอให้รัก รักน้อยๆ ขอให้นานๆ สู้ไปด้วยกันเด้อเพื่อนๆ เด้อ มาทักทายได้เด้อจ้ะเด้อ มาทักทายได้ มาทักทายคอมเมนต์ไว้เด้อจ้ะ เดี๋ยวยายซีซีสิไปเยี่ยมเยือนดอกเด้อเพื่อนๆ เด้อ เป็นเพื่อนกัน ให้กำลังใจกันไปจ้ะ สู้ๆ ไปด้วยกันนะคะ สู้ๆ ไปด้วยกัน มีอะไรปรึกษากันได้นะคะ ขอบคุณเพื่อนๆ ทุกคน พี่น้องทุกผู้ทุกคนที่มาชมมาติดตามเด้อจ้ะเด้อ ขอบคุณที่มาให้กำลังใจยายซีซี พ้อกันคลิปหน้าจ้ะ ส่ำนี้ล่ะ มาเสริมอากาศ เดี๋ยวเสริมอากาศจักหน่อยก็สิเข้าบ้านดอกจ้ะ เนาะ ส่ำนี้ล่ะ พ้อกันคลิปหน้าจ้ะ บ๊ายบาย ทุกคนนะคะ ขอบคุณค่ะที่มาติดตามค่ะ บ๊ายบาย เลิฟเลิฟ